โอเคผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้นะก็กลับมาอยู่ผมช่องโฮมซิกกันนะครับผมนะแล้ววันนี้นะแล้วก็มาอยู่กันในเกม Naruto Ultimate Ninja Storm กันนะผมนะ โอเคแล้วครับนะในส่วนของวันนี้นะก็จะเป็นทางด้านของ อิทาจินะครับผมนะ โอเคครับผมนะอิทาจินะ มาครับเลือกเลยครับ โอเคนะในส่วนของ skill ผมขอใช้เป็น ไฟสไตล์ไฟบอลจัตสุครับผมนะหรือว่าคาถาไฟบอลนะผมนะโอเคครับหน้าก็กดไปเลยนะ โอเคครับผมนะตรงนี้ก็สุ่มครับผมเจอใครเจอกับทางด้านของคิมิมาโร่นะ โอเคครับกดไปเลยครับ มาครับสุ่มด่าน โอเคครับผมเซนโตไคชิ อืม อืมโดน โอเค อุ้ย อะไรอะผมหลับกลางอากาศแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้คาบุโตะมาไง เอ้ยต่อยไม่โดนอะไร อืม เจอเนตรวงแหวนไปหน่อยเป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โหขอคอมโบกลางอากาศหน่อยไม่ได้เหรอ อืม โอ้โห โชคดีนะเมื่อกี้มีคาบูโตะมาขัดไว้อะไม่งั้นโดน อุ้ย โอ้โห โอเคโหกว่าจะโดนเมื่อกี้มันต้องโดนนะแต่ว่าคาบูโตะมันมา มันมารับแทนพอดีไง เลยไม่โดนไง
悪夢をさまよう。
เค โอ
当然の結果だ。
โอเคครับผมไปกันต่อนะ มาครับ รอบที่สอง เจอใคร เจอกับชิโนะนะ มาครับผม มาครับสุ่ม ป่ามรณะ โอเคครับผม มาครับ โอ้โห หลบได้ อะไร อะไร คว้างแมลงมาทำไม อืม ฟันหลัง คอมโบกลางอากาศที ก็คอมโบกลางอากาศหน่อย อืม โอเค สวย เอ้า เอานี้ไปเป็นรางวัล อืม เป็นแมลงทอดไปดิ โอเค จับหน่อย อืม อืม อุ๊ย โอ้โห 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 เมื่อกี้ผมจะใช้ถ้าไม่ตายนะ แต่ว่าเฮียตะมา
見せてやる。シャリンガン。
โอ้โห หยาบแล้วไง
見せてやろう。シャリンガン。
โอ้โห เรียบร้อยครับผม โอ้โห กว่าจะโดน เมื่อกี้เฮียตะมาขัดไง
これからななじゅうにじかん、悪夢をさまよえ。
เลยไม่ได้ใช้ไง เค โอ
用は済んだ。行くぞ、貴様。
คือเทคนิคการใช้ท่าไม้ตายของอิทาจิ เอ่อ แบบที่ผมใช้นะ ก็คือว่าให้ศัตรูเนี่ยมันลงไปนอนก่อนนะ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายดักเอาไว้นะ พอมันลุกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะโดนพอดีครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะ ต้องให้ศัตรูมันลงไปนอนกับพื้นก่อนนะ จึงจะใช้ได้นะ มาครับ รอบสาม คิมิมาโร่ เจอไปแล้วไง คิบะ โอเค มาครับซุ่ม มานี่เลย อืม อุ้ย โอ้โห ตั้งหลักได้เหรอ ตั้งหลักได้เหรอ มาใหม่ อืม โอ้โห โอเค พอละ อุ้ย อืม เอาไป คาถาไฟ บอลยักษ์ โอ้โห หลบได้เหรอ โอเค เอาหลบได้อีก โอเค จับได้
弱いな。消し飛ぶが
อื้อหือ
絶望。
อืม ติดกำแพงเปล่า
見せてやる。
เอ้า โดน โอเค
つくよ。
นึกว่าไม่โดนนะ
これからななじゅうにじかん、悪夢をさまよう。
เค โอ
当然の結果だ。
มานะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบชัดๆสักรอบนะ เมื่อกี้มันแบบมันมือไปหน่อย คิบะเลยแบบ <laughs> ตายไปเลยนะ เร็วไปหน่อยเมื่อกี้นะ โอ้โห ผมสุ่มเจอตัวเองนะ ไม่เอาอะ ก็เปลี่ยนครับผม มาครับ โอเค สุ่มได้ล็อกลีมานะ โอเคครับ สุ่มได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ถ้า ถ้าไม่มีใครมาขัดนะ เออ เพราะว่าเวลาผมจะใช้ถ้าไม่ตายเนี่ย มันชอบมีตัวมาขัดไง อุ้ย โอ้โห ผมโดนอะไรวะ กระเด็นเลย อืม เอาไปก่อน คาถาไฟ บอลยักษ์ โอ้โห มันหลบได้ หลบได้หลายคนนะ เมื่อกี้คิบะก็หลบได้นะ ทีนี้ลีก็มาหลบได้อีก ไป อืม มาครับผม อุ้ย แต่ลืมไปจะกะไม่พอ มาใหม่อีกทีนึง อุ้ย โอ้โห จับช้าไป โอ้โห คืนสวรรค์ อุ้ย โอ้โห ท่าจับอย่างลีลามากเลย
見せてやろう。
อ่า จะประมาณนี้นะ ให้ล้มไปก่อนนะ
つくよ。これからななじゅうにじかん、
เพราะว่าผมก็ หาวิธีอื่นไม่ได้แล้วไงนอกจากวิธีเนี้ย
悪夢は覚めよう。
คือให้ศัตรูมันลงไปนอนก่อนนะ แล้วก็ใช้ตาม ใช้ท่าไม่ตายตามนะ โอเคครับผม เรียบร้อย
用は済んだな。行くぞ、貴様。
โอเคครับผมนะ ไปอีกรอบหนึ่งนะ มาครับผม เจอกับทางด้าน รุ่นพี่คากาชินะ เพราะว่าอาจารย์คากาชิเป็นรุ่นพี่ของอิทาจินะครับผมนะ ในแบบยังไงอะ รุ่นพี่ในหน่วยลับอะ โอเคครับผม ด้านเดิม เซนโตไคชิ โอ้โห อุ้ยหลบได้ อืม อุ้ย โอ้โห โอ้โห มาดิ อุ้ย มาเลยครับ ต่างคนต่างหลบอะ ต่างคนต่างหลบ คาถาไฟบอลยักษ์ โอ้โห หลบได้ โอ้โห ไม่เอา ไม่เอาอาจารย์ไกล อาจารย์ไกลอะ ไปไกลๆ โอเค มาแล้ว โอ้โห มันช่างน่ารำคาญเหลือเกิน เรียกเพื่อนมาทำไม อืม ขึ้นไป โอ้โห ตั้งหลักได้อีก อุ้ย เออ ขอจับที อุ้ย โอ้โห ผิวเหลือเกิน มานี่เลย อุ๊ย
消し飛ぶが。
โอเค อันนี้ผมไม่ตั้งใจนะ มันลั่นนะ โอ้โห
戦
อุ้ย โอ้โห โดนต่อย แป๊บนึง ผมเก็บจากกะตรงนี้ก่อน โอเค ฟู โอ้โห โอ้โห มานี่เลย
弱い。見せてやろう。車輪ガンの
อ้าว กระโดดเข้ามาหาพอดี
つくよ。これからななじゅうにじかん、悪夢をさまよう。
เค โอ
用は済んだ。行くぞ、貴様。
โอเคครับผมนะ ก็จบลงไปแล้วครับนะสำหรับคลิปของอิทาจินะผมนะ ซึ่งเทคนิคการใช้ท่าไม้ตายของอิทาจิที่ผมใช้ก็คือว่าให้ศัตรูเนี่ยมันแบบยังไงอะลงไปกองลงไปนอนกับพื้นก่อนนะ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายตามนะครับผมนะ ถ้าศัตรูเนี่ยมันลุกขึ้นมานะ ก็จะโดนพอดีเลยแล้วครับผมนะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคครับผม ซึ่งคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ถ้าใครดูแล้วเกิดชอบเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะ โอเคนะ ซึ่งคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับผม มาเจอกันใหม่ครับ